ซันซิลนาโนคอมเพล็กซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมณีภัสสร มอลอยค่ะ ชื่อเล่นชื่อไมร่าค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ
เรียนหนังสือที่ไหนคะ
ที่ Shrewsbury International School ค่ะ
ต้องมาร้องเพลงสากลแน่เลย
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ใส่วิกมา
Quando sono solo sogno l'orizzonte, mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca sole. Se non ci sei tu con me, con me su le finestre mostra tutti il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. It's time to say goodbye. Quando sei lontana sogno l'orizzonte, manca le parole. E io sì lo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to Goodbye. Paesi che non ho mai.
แน่นอน International School ก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษ แล้วมี ภาษารองที่เลือกเรียนหรือเปล่าคะ
ค่ะ ตอนนี้เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยค่ะ
อิตาเลียนนะคะ
อิตาเลียนก็ตอนเรียนร้องเพลงครูก็สอนด้วยค่ะ
คุณเบนครับ
คือที่กดเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากฟังนะคะ แต่จะบอกว่าร้องเพราะมากร้องเพราะมากค่ะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไมร่าขา
ค่ะ
เคยหนาวไหม
เคยค่ะ
เออหนาวหนาวแล้วซดซุปอุ่นๆน่ะมันมีความรู้สึก ซาบซ่าน เหมือนตอนฟังหนูนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ถ้าชอบร้องเพลงสไตล์แบบนี้แล้ว แนะนำว่าเรียนอิตาเลียนเพิ่มขึ้น เรียนภาษาอิตาเลียนเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
และสัญญากับลุงได้ไหมคะคราวหน้ามาอย่าใส่เลยนะรองเท้าสีนี้
ค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ไปเลือกสีอื่นที่ถูกใจอาหนิงเขาละกันนะคะ
ไม่ใช่ไม่มันถูกใจทุกสีอะแต่เมื่อกี้ก้าวมาเนี่ยมันเด่นไปไม่เห็นหนูเลย
ค่ะ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไมร่าคะ ได้สามผ่านนะคะ
สุดยอดที่สุดแล้วครับ
เก่ง
เชิญครับ
เก่งจังเลย